อ่าก็สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วเนื่องจากไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรแถมไม่มี WI-FI ด้วย ก็เลยต้องถ่ายเกมนี้ เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ผมว่าผมชอบมากแล้ว ไม่ได้เล่นนานซะด้วย ผมอาจจะขัดข้องนะฮะมันอาจจะค้างนะ ถ้าท่านผู้ชมแบบว่า ดูแลค้างนะไม่ใช่ความผิดของท่านผู้ชมนะฮะ มันความผิดของ ตัวเกมหรือตัวสัตว์ผมเนี่ย ไม่รู้ ที่จริงๆผมทำมาคลิปหนึ่งแล้วนะแต่ว่ามันเกิดข้อผิดพลาดนะ อุตส่าห์ถ่ายมาตั้งได้สี่สิบ สี่สิบกว่านาที สุดท้ายมันก็มันลดมาเป็นศูนย์ศูนย์วิเลย <laughs> ที่จริงผมได้ผมโดน ผมโดนฆ่าไปทีนึงนะฮะ และรอบต่อไปผมก็ไม่โดนฆ่าผมเอาชีวิตรอด ได้จนตอนเช้านะ แล้วผมก็ได้มาเจอหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะฮะ แล้วผมก็ใช้ปราสาท ในการเป็นบ้านผมนะตอนนี้ผมกำลังจะปรับปรุงมันอยู่ นั่นแหละ แต่มีทหารอยู่ซะด้วย ผมพยายามผมพยายามที่จะแบบว่าไม่ไม่ตีพวกเลบีซีนะฮะ เดี๋ยวกลัว ตำรวจมันจะมาแดกอีก ตำรวจก็ไม่ใช่อะไรนะโกเลมนั่นแหละ นี่ ไฟฟ้าก็มีอยู่นะนิดเดียว แต่เดี๋ยวพอใช้เดี๋ยวมันก็หมด เดี๋ยวไปเจอกันในแมปฮะ โอเคนอนหลับนะ สุดแสนเช้าวันใหม่ฮะ อืม เนี่ยผมการปรับปรุงตรงนี้ใหม่ตรงนี้นิดหน่อยๆนะ นี่ผมจะต้องไปหาหินเพิ่มนะตอนนี้ภารกิจต่อไปนั่นตรงของผมตอนนี้ กินอาหารกัน ตอนนี้ร่างกายต้องการสารอาหาร โอเคงั้นไปล่าหินกันเลยฮะ อาหารก็น่าจะมีแอปเปิลเนี่ยน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ไปไปเอือไปหา หินกันเลย ผมจะพยายามไม่เอาหินที่หมู่บ้านแล้วกันนะ กลัวโดนโกลิมเด็กแล้ว แต่ว่าผมจะอ่านแต่ผมว่าอ่านแต่ผมว่าผมจะขโมยของในบ้านได้นะ แต่ค้างหน่อยนะ อืมต้องขึ้นไหวช้าๆโอเค เดี๋ยวดูสิบ้านนี้เอาไปเลี้ยง อ่ารู้สึกว่าเอาไปเลี้ยงนะ เออส่วนเอออีกอย่างนะหมู่บ้านนี้ส่วนใหญ่เตียงนอนจะเป็นสีเหลืองนะ น่าจะเป็น อันจากสีเหลือง นั่นแหละ ผมชอบสีฟ้ามากกว่า มีดอกไม้สีฟ้าแถวๆนี้บ้างไหม เห็นตอนนี้จะเป็นป่ามีซอน เวอร์เกิน ผมทำการ พยายามเดินไปหาหินนะ ดูซิว่าตรงไหนมันจะเปิดเปิดหินให้มั่ง มันวิ่งเออกว่าจะวิ่ง หาย ทะเลทรายอีกแล้วเหรอ ฉันเกลียดทะเลทราย นั่นไงจริงด้วยทะเลทรายอีกแล้ว ดูเหมือนว่าผมจะเลี่ยงทะเลทรายสักนิดอ่าต้องเออต้องเลี่ยงทะเลทรายนะ อืม ทางหมู่บ้านผมจะจำได้อยู่ตรงนู้นนะไป จำไว้ได้นะครับ เดี๋ยวหลงอีก ถ้าหลงอีกนี่ไม่เอานะไม่เอานะแต่น้อยบอกว่าเคยนอนมาแล้วนะแน่นอน ตายแล้วก็ไม่สูญเปล่าหรอกครับ อ้าวไม่ใช่หินตรงนี้ แต่เจอของดีตรงนู้นและหินบนบนในถ้ำนั้นไงโอเค ได้อันนี้มาใน หีบนะครับ ในหีบของเลบิซีเลย เอามาสัก เอาไปให้หมดเลย ว่าจะเอามาสักห้าดอกกับผมมันมีห้าดอกอยู่แล้ว หนึ่งสองมีกี่ดอกนะ มีกี่ดอกละอ่ะสี่โอ้แถมมาอีกดอกหนึ่ง ไม่ละ <coughs> เดี๋ยวนะผมไม่เอานะ หรือว่าผมจะเอาไปปลูกดีเอาไปปลูกทำสวน ทำสวนสวยงาม สีฟ้าสีฟ้าผมชอบสีฟ้า จำจำไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเผื่อว่า มีมีคนบอกว่า เฮ้ยเขาเขาชอบสีอะไรเขาเป็นแบบไหนแบบนู้นแบบนี้ก็บอกเขาได้เลยนะผมชอบสีฟ้านะ และแต่เดี๋ยวนานๆผมก็จะบอกอย่างอื่นด้วยนะ ดูเหมือนว่าที่นี่มันอาจจะอึดอัดไปหน่อยนะผมว่าไปหาที่อื่นดีกว่า ปึ๊บ อึดอัดแฮะดูหรือว่าผมจะควรไปขุด ขุดข้างใต้ดีฮะ เออขุดข้างใต้ดีกว่า ขุดลงไปข้างใต้นะ ตอนนี้ ผมจำบ้านได้อยู่อย่ากังวลนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบอกไม่ต้องกังวลพี่ต่างหากต้องกังวลโอ้ย อืม แต่กังวลกับการค้างก่อนเถอะ ช่วงนี้ชอบค้าง <laughs> อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยตรงนี้เป็นตรงนั้นเป็นถ้ำเหรอ เอ๊ะเป็นสีฟ้าฟ้าเมื่อกี้ อ่าใช่เป็นถ้ำอ๋อไม่ใช่ อ๋อใช่ใช่ใช่โอ้โห ไม่ปลอดภัยจัดๆอ่ะ จะไม่ลงไปแล้วกันนะครับ ไม่อยากลงไปเลยอ่ะ กลัวโดนเด็ก ผมกลัวโดนเด็กมากเลย งั้นผมจะไม่ลงไปแล้วกันนะ ดอกไม้สีเหลือง เดี๋ยว อย่าตกอย่าตกปุ๊บอืม มีความระมัดระวังนะครับ นั่นไงตำรวจอยู่ข้างหน้า ผมว่าบ้านผมจะไม่มีการผิดปกติเลยใช่ไหมครับ โอ้ตรงมาอีกฝั่งหนึ่งจะมีจะมีหินนะ ผมลองไปว่ายว่ายไปขุดดีกว่า ไม่ขุดลงใต้ดินละ ผมมาขุดเอาตรงนี้แล้วกัน ต้องเอาต้องเอาต้องเยอะเยอะฮะ ไม่รู้ผมจะสร้างห้องใหม่ได้ไหมนะ หินเยอะๆหินเยอะๆก็น่าจะได้แหละ ผมจะเอาไปปรับแต่งเป็นห้องครัวในปราสาทนะ สามชั้นชั้นแรกจะเป็นห้องคราฟแล้วกันนะชั้นสองจะเป็นห้องนอนกับ ที่ผมปรับปรุงนะเป็นห้องครัว แล้วชั้นที่สามก็จะเป็นห้อง ห้องชมอ๋อห้องอะไรดีไม่รู้ห้องชมวิวเออชมวิวไป ชมวิวชมวิว อย่างที่บอกกับอย่างที่บอกกับคลิป เออคลิปที่มีปัญหานะ ขุดไปเลยไม่ต้องเกรงใจถ้ำ <laughs> อืมสี่สิบเอ็ดนะ โอ้ยเต็มไปเลย ไม่แน่ใจนะว่าจะเต็มก่อนโอ้ยอุ้ยชิบหายละ ถ้าขุดบนหลังคารู้สึกว่าต้องขุดมันระมัดระวังสักหน่อยนะ ผมว่าขุดขุดตรงนี้ดีกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่ากระโดดสิพี่ ยังไม่เต็มห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าหกสิบ หกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่อ่าครบแล้ว หกสิบสี่เต็มใช่ไหม ในเรื่องของ Minecraft อ่ะ อย่าบอกนะว่ามันอัปเกรดเป็นแบบว่าหนึ่งร้อยบล็อกคือเต็มอ่ะ ไม่เอานะ ถ้าไงถ้ามันเพิ่มขึ้นนะก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์นะ ว้าวอ๋อนี่ยังมีเตียงนอนสี สีขาวอยู่นะ นี่ผมก็เคยไปเก็บเกี่ยวที่นี่แล้วนะฮะแล้วก็ผมก็ปลูกใหม่ให้นะ นี่ ผมจะไม่ยุ่งกับมันแล้วกันนะ ก็ว่าเดี๋ยวเออ กลัวว่า เดี๋ยวมันจะพังของเขาอีกเดี๋ยวมันจะ เรียกโกเลม เนี่ยชั้นหนึ่งและนี่ชั้นสองนะแล้วผมปรับปรุงตรงนี้ ผมปรับปรุงตรงนี้นะนี่ มันเป็นห้อง ห้องอาหาร กว่าจะสร้างเป็นแบบนี้ได้นะเนี่ยยากอายากอยู่นิดนึง ยากอยู่นิดนิด อืมโอเคโอเคโอเค มันพูดจ้านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเกิดเรื่องเลย เออนิดเดียวเป็นเรื่อง ไม่น่าไม่รู้เป็นสุภาษิตไหมนะ แต่ผมขอแต่งให้มันเป็นสุภาษิตแล้วกัน เผลอนิดเดียวเป็นเรื่อง ก็คือว่า อืมทำอะไรอ่า ก็คือแบบว่าผมจะตั้งว่ามันเป็นอะไรดีสุภาษิตเผลอนิดเดียวเป็นเรื่องยังไงดีวะ อืมขอคิดก่อนแป๊บนึง ขอสักห้าปีก็ยังดี ไม่ต้องขนาดนั้นอ่าดีต้องกดสเปซต้องกดแบบนี้เออนี่กดไม่ได้ละ คิดก่อนทำดีปะ ไม่เอาดีกว่า อ่าทำพื้นก่อนทำพื้นก่อน เอาความกว้าง ความกว้าง เอาอีกเอาอีกเอาอีกอุ้ยอุ้ยอย่าขุดอย่าขุดอย่าขุด โอเคอันนี้พอแหละ จึ๊บ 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 จึ๊บอ่าฮะ ผมว่าน่าจะไม่ว่านะโกเลม อืมหนึ่ง สอง สามพอละ สามอ่าฮะ เผื่อนิดเดียวเป็นเรื่องเป็นอะไรยังไงดีอะ เออแล้วจะทำแบบนี้ให้เสียหินทำเพื่อแบบนี้ก็ได้ นี่ เนี่ย เออ เนี่ยได้ เออ นี่แหละ อาจจะมืดแล้วแฮะ ทำชาวบ้านเดือดร้อนอีกไหมเนี่ย ไม่น่าหรอก หินให้หมดก่อนนะ อ่า อ่าฮะ เอาให้หินให้หมดก่อน อืมไปดิไปดิ อืม ต่อเลยนะ เงียบจังไง โอเค โอเค อ้าวอ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่ต้องเปลืองหิน ผมว่าผมว่านอนดีกว่านะ นอนก่อน นอนก่อน จุ๊บ วางสักนิดนึงตรงนี้ อ้าว ลืมไป ลืมไป กดยองอยู่ ระหว่างนี้ก็คิดไปด้วยนะ เผลอนิดเดียวเป็นเรื่องจะเป็นยังไงดี ว้าว เสียงนี้ไม่น่าพอใจเลย นั่นไง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เออ นั่นแหละ มันจะยากตรงนี้ เอาแล้ว เอาแล้วนะท่านผู้ชม เอาแล้ว ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ได้อยู่ นั่นไง แล้วมันก็เอาแล้ว ชุบ ต้องขึ้นนะ มีทางเดียวคือต้องขึ้น อุ๊ยอุ๊ยอย่าค้าง อย่าค้าง อย่าค้าง อ่าฮะ อ้าว คุณแล้วหายเลยเหรอ What? What จะ ไม่ใช่ คุณแล้วหายเลย อ้าว อ๋อ อ๋อ ไหนว่าตรงไหนเนี่ยที่ผมสร้าง เอาเด็ดตรงนี้ ไม่มีอ่ะ ไม่มีมันไม่ได้ตกมานะ เป็นอะไรอีกวะเนี่ย ไม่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 ห้ามเข้าไม่ห้ามเข้า วัดจะ บักหนัก เอาก็ออกได้นี่หว่า ดูเหมือนว่ามันจะเป็น ปัญหาสลับ นี่ไงผมจะต้องเตือนก่อนนะอ่า โอ้ยอย่าตกอย่าตก เอา แท้แด มันยังอยู่ที่เดิมนี่หว่า เออ โอ้ย นี่เนี่ยวางซะเลย อืออ๋อ ขอใช้ชั่วคราว เพราะยังไม่ยังทำแท่นวางแท่นวางนี้ยังไม่ได้นะ อันเดียวพอครับ จึ๊บ โอเคครับ อืม เอาไม่ได้เอาเอาดิเลย เอาไปก่อนเอาไปก่อนอืม อุ้ย เชี่ย อือไป ไปขุดหินกันเลยดีไปขุดหินกันเลยดีกว่า โอเค ผมว่าจะไม่ใช่มือเร็วนะ ถ้ามือเร็วก็อุ้ย อดจิ๊บหายละ ตัวตีด้านโลโบโซไปถึง เอ บี ซี ชื่ออะไรก็ช่างเหอะโอ้ยจากค้างก็พอ ก็ดูเหมือนว่าผมจะคิดเอานิดนึงแล้วนะ ไอ้แบบว่าอะไรวะ เผยนิดเดียวเป็นเรื่องอ่ะ งั้นผมจะเอาแบบนี้แล้วกัน เออคิดให้อ่ะคิดก่อนจะทำอะไร อืมไม่งั้นมันจะเป็นเรื่องแล้วกันเออ อืม ตรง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 นี้แล้วกันอ่าฮะ ทีนี้ซอมบี้ก็จะไม่มีละ โอเค อืมมาห้องแล้ว มาห้องจากไหนไม่รู้ อ๋อพัง โชคดีที่ผมเอาที่ตู้ค้ามาด้วย แต่วันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ตึ๊บ ออกไปผมจะขุดต่อ มาก็ห้องหนักเหลือเกิน โอเคได้เท่าไหร่แล้วสามสิบสาม ตอนตอนนี้ผมกำลังจะกลับนะพร้อมกับความค้างนะ เมื่อกี้เมื่อกี้มันลื่นอยู่เมื่อกี้นะฮะผมเลยขุดเพลินเลยขุดเพลินจนแบบว่าได้มาหกสิบสี่บล็อกกับอีกสิบเจ็ดบล็อกนั้นตอนนี้ทุกคนไม่ต้องคอมเมนต์แล้วแหละ แต่ว่าคอมเมนต์ในนู้นมันก็ได้นะ เห็นเอออะไรนะวะ เห็นมี เห็นมีเพื่อนข้างบ้านบอกว่า Minecraft ลงอะไรวะ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบอะไรวะ เออหนึ่งจุดยี่สิบแล้วนะมั้ง มั้งนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อนผมโกหกหรือว่าพูดจริง ยังไงถ้าเขาเอาลงมาแล้วช่วยบอกผมด้วยนะว่าเขาอัปเดตอะไรบ้างสัตว์ใหม่อะไรพวกเนี้ย เนี่ยผมได้อ่ะผมขุดมาเพลินเกิน โอเค ว่าต้องสูอีกบล็อกหนึ่งนะ อืมแล้วก็จะมาทำหลังคากัน โอ้โห ปืนเป็นอ่าน่าจะเป็นพื้นที่ชมวิว อีกแบบหนึ่งมั้งนะ อีกหลออ่าอีกรูปแบบหนึ่งอีกที่หนึ่งอุ้ยโอเคก็คิดว่าวางพลาด จุ๊บ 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 อ่าฮะต่อไปได้เวลาสร้างหลังคาฮะ อุ้ย ค้าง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  โอเคลื่นละลื่นละ อุ้ย แค่นี้ยังเจ็บอีกเลยสัก เดี๋ยวนั้น หนึ่งสองสามสี่บล็อกก็เจ็บแล้วแฮะ ค่าภาษาเลยวะ เหลือมาแค่สี่บล็อกก็เจ็บแล้วนะเนี่ย การชีวิตจริงแน่นอนยังทำได้อ่ะ กระโดดลงมาสี่บล็อก แต่ถ้าสี่บล็อกนี่ใหญ่โอเคยอมรับ ก็คือบล็อกหนึ่งมันใหญ่มากเลย ใหญ่เท่ากับไซส์ ไซส์แบบว่าเด็กอายุสิบสองปีอ่ะโอ้โหสี่บล็อกโอเคนับถือ <laughs> ไซส์เด็กอายุสิบสองปีก็คืออยู่ชั้นป หกนั่นแหละ อืม ได้แหละ โอเค เตาแก๊สมาวางวางนี้แล้วกัน อือฮึ กูค้างจังเลย มันค้างจังเลย โอเค เรามาค้างเราไปขึ้นที่ชั้นบนกันดีกว่า อู้ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ ไอ้สัตว์ อือฮึ ต้องแบบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย บังคับเอง นี่ท่านผู้ชมมันบังคับเองเมื่อกี้แล้วผมอยู่ที่ไหนเนี่ย อือหือตกลงมันไม่หยุดไม่มีที่สิ้นสุด เอาแล้วไง มืดความมืดช่างเร็วจริงๆ อุ้ย ใครบอกให้ขึ้นมาชั้นสามขอชั้นสองขอชั้นสอง ชั้นสองเออ นอนหรือยังยังไม่ยังไม่มืด ไม่ยัง เออได้แล้วโอเค กันเลวิซีห้ามเข้าบ้านนะอืม เดี๋ยวนะให้ผมไปอเล็กก่อนเนี่ย ไอ้สัตว์ ตื่นมาก็ต้องการอาหารแล้ว เออค้าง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  อืม อุ้ยอย่าบังคับเองอย่าบังคับเองอีก โอเค รู้สึกว่าตรงนี้อาจจะต้องเอ่ออาจจะต้องเป็นรั้วนะรู้สึก เออชมวิวแบบนี้ก็ได้เนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกแบบเอออีกที่หนึ่ง เพราะจะเดี๋ยวมันจะมันตกได้ยากอ่ะมันจะตกได้ยากไงถ้าใช้รั้ว อืมอุ้ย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 ไอ้สัตว์นั่นไง นั่นไงมันจะเป็นแบบนี้อ่ะ นั่นแต่เดี๋ยวถ้ากันหินอีกเราก็จะมองไม่เห็นอะไรอีก กระจกเราขี้เกียจไปหาทรายแล้วอ่ะ ไม่ชอบเลยทรายไม่ชอบไปที่ทะเลทรายอีกแล้วอ่ะมันชอบหลงที่ทะเลทราย เกิดมามันอยู่ที่ทะเลทรายอ่ะ และทะเลทรายมันทำให้ผมตายหนึ่งรอบ ไม่ใช่ตายเพราะอะไรอ่ะ ไม่ท่านผู้ชมก็รู้นะ ผมจะใบ้ให้เพราะว่าจะพูดไปท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้ว อาจจะอาจจะอาจจะใบ้ท่านผู้ชมก็รู้นะ ก็คือ มันจะเกิดขึ้นตอนเช้าตอนกลางคืนนะโอเค แล้วถ้าใบ้อีกก็คือสิ่งมีชีวิตนั่นแหละ ถ้าใบ้แบบว่าโอ้เลยอ่ะก็คือ สิ่งมีชีวิตที่จะสปอนมาทุกทุกตอนกลางคืนนั่นแหละ รู้เลย <laughs> นั่นแหละ มันตายเพราะนั่นแหละ มีแครอทด้วยว้าวทำไมทำไมแครอทมันน้อยจังเลยอ่ะพ่อลุงบิชี ฮะ บิชีน้อย โอ้ ซื้อได้เหรอ ซื้อได้ได้เหรอ โอ้โหขนมปัง เยอะไปไหนเอาถึงกันเออ หัวมันต่างหากเออเยอะไปไหนหัวมัน อุ๊ ที่นี่ผมเคยมาอย่าง อ๋อมาแล้ว เรียกเลบีซีเข้าว่านนะนี่ อ๋อมีสองสวน โอเคเข้าใจแต่ทำไมไม่มีสามสวนซะเลยอ่ะ หวัดดีตำรวจ อุ้ยอย่าอย่าอย่า ผมพยายามอยู่นิ่งๆ <laughs> ผมพยายามพยายามหนีให้ออกออกออกจากโกเลมให้มากที่สุด เพราะแต่เดี๋ยวกลัวมือลั่นเดี๋ยว ยิ่งโกเลมหันมาหาผมเนี่ยผม แบบนี้เลย <laughs> กลัวมือลั่นไม่แตะอะไรทั้งนั้นจนกว่าโกเลมจะไปไกลๆ โอเค รู้สึกว่า part นี้จะต้องมีแค่นี้แหละ โอเค โอ๊ยโอ๊ยอย่าค้าง แต่ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ